สวัสดีครับทุกๆท่าน ผมศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ วันนี้มาในรายการ เที่ยวที่ศักดิ์สิทธิ์กับศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ วันนี้พาทุกท่านมาเที่ยวชม อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง ปุ๋ม ท่านเป็นเจ้าเมืองประทายสมันหรือเมืองสุรินทร์ท่านแรก ท่านเป็นผู้วางรากฐานการก่อตั้งเมืองสุรินทร์ ในปีพ.ศ. 2302 มีช้างเผือกแตกโขลงออกจากเมืองหลวงหนีเข้าป่า สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 3 สมเด็จพระที่นั่งสุริยามรินทร์แห่งกรุงศรีอยุธยา ได้โปรดเกล้าให้ติดตามช้างเผือก เชียงปุมซึ่งเป็นหัวหน้าชาวสวย ท่านได้ช่วยเหลือในการติดตามช้างเผือกได้สำเร็จ เชียงปุมจึงได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นหลวงสุรินทร์ภักดี ให้ปกครองหมู่บ้านดั้งเดิมขึ้นตรงต่อเมืองพิมาย ในปี 2306 หลวงสุรินทร์ภักดี เชียงปุม ได้ย้ายจากหมู่บ้านเมืองที่ไปอยู่ ที่บ้านคูประทาย หรือบ้านประทายสมัน ต่อมาหลวงสุรินทร์ภักดี เชียงปุมได้เป็นพระสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง และยกบ้านคูประทายขึ้นเป็นเมืองประทายสมัน ในปีพ.ศ. 2324 เมืองเขมรเกิดจลาจล เมืองประทายสมันได้สมทบกับกองทัพหลวงไปช่วยปราบปราม จึงมีชาวเขมรอพยพครอบครัวมาตั้งอยู่ในเมืองเขตประทายสมันเป็นจำนวนมาก ในปีพ.ศ. 2329 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้โปรดเกล้าเปลี่ยนชื่อเมืองประทายสมันเป็นเมืองสุรินทร์ตามสร้อยบรรดาศักดิ์ของเจ้าเมือง ปีพ.ศ. 2337 พระยาสุรินทร์ภักดี เชียงปุม เจ้าเมืองสุรินทร์คนแรกได้ถึงแก่กรรม หลังจากนั้นเมื่อล่วงระยะเวลาผ่านมาเมื่อปีพ.ศ. 2527 จึงได้สร้างอนุสาวรีย์ที่แห่งนี้ เพื่อเป็นที่ระลึกถึงผู้สร้างเมืองคนแรก ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญอย่างยิ่งในประวัติศาสตร์ของเมืองสุรินทร์ อนุสาวรีย์แห่งนี้ตั้งอยู่ทางเข้าเมืองสุรินทร์ทางด้านใต้ตรงกับกิโลเมตรที่ 0 ถนนสุรินทร์ปราสาท ซึ่งเป็นบริเวณที่เคยเป็นกำแพงเมืองชั้นในของตัวเมืองสุรินทร์ อนุสาวรีย์เป็นรูปหล่อทองเหลืองรมดำสูง 2.2 เมตร มือขวาถือของ้าว อันเป็นการแสดงถึงความเก่งกล้าสามารถของท่านในการบังคับช้างศึก และเป็นเครื่องแสดงว่าสุรินทร์เป็นเมืองช้างมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์รูปปั้นสะพายดาบคู่อยู่บนหลัง อันหมายถึงความเป็นนักรบความกล้าหาญอันเป็นคุณสมบัติที่ตกทอดเป็นมรดกของคนสุรินทร์ ซึ่งที่อนุสาวรีย์นี้ได้ทำการเปิดพิธีอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 13 เมษายน 2528 สำหรับท่านใดที่มาที่เมืองสุรินทร์แล้วมีโอกาสก็แวะมากราบไหว้ที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางแห่งนี้ได้นะครับ เพื่อจะได้เป็นสิริมงคลต่อตัวท่านเองด้วย สำหรับวันนี้ในรายการเที่ยวที่ศักดิ์สิทธิ์กับศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ก็พาทุกท่านมาเที่ยวชมที่อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวาง เพียงเท่านี้ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อรับชมที่เที่ยวศักดิ์สิทธิ์ต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ผมศักดิ์สิทธิ์ มีอิทธิฤทธิ์ รวมมิตรพัฒนาชีวิต